เอาละครับ สวัสดีครับกันด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เกม Roblox ใน map Call of Mini Zombie 2 นะ
Joe Blow, ready to roll.
map นี้ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่เลย
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่าเสียงเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็เสียงเพลงก็จะไม่มีเลย นะ ก็ผม ถ้าใครทำเกมเนี้ย เกมนี้เคยมีใน Play Store กับ iOS นะ มีทั้งสองเวอร์ชันเลย แต่เกมเนี้ยได้ทำการยุติการพัฒนาต่อละ เพราะว่าเหมือนเกมมันน่าจะขายไม่ค่อยได้กำไรบ้างก็เลยหยุดปิดการอัปเดตเกมนี้ไป ก็ได้มีคนเอาเกมเนี้ยมาทำไปลงใน Roblox ซึ่งทำ เหมือนอยู่นะ
They said I was overkill. I said thank you.
เมนู UI ตัวละครเลือกเหมือนกันเดะ นี้สุ่มลืมสุ่มอันนี้ให้ดูเลยมา แต่ก่อนจะมีปืนให้สุ่มด้วยนะ ผมเคยได้ปืนดีๆด้วย ปืนอะไรสักอย่าง ปืนพัดมามั้ง เลเซอร์ก็เคยได้ในนี้ น่าจะได้ฟันเฟืองนั่นเงี้ย ดีอยู่นะ ฟันเฟืองอ่ะ ฟันเฟืองไว้ซื้อปืนโหดๆได้นะ มีล็อบบี้2ด้วยดูดิ เกียร์ได้ด้วยวะ
Time has made me stronger, not weaker.
Who needs a nurse?
บั๊กครับ ตัวนี้ดีนะ ทำให้ สามารถชุบชีวิตฟื้นคืนมาหนึ่งรอบได้ ถึงจะตายแล้วก็ตาม
Nothing is impossible. Nothing is impossible.
มา เราก็มาเล่นกันเลยดีกว่า
Joe Blow, ready to roll.
เราเล่นตรงนี้เนี่ย ควิป อันนี้ถูกแล้ว
<laughs>
ก่อนที่ดูผมเล่นต่อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ผมมาเล่นต่อเลยในด่านนี้ครับ ผมได้เล่นมากี่วันแล้วว่าลืมดู เฮ้ย
That roar, you. Now hear mine.
ของโรงพยาบาล หมาน้อย ไม่น้อยหรอกติดเชื้อแล้ว ตัวไม่ใหญ่เท่าคนอะหมา เอ๊ะไปกล่องพยาบาล2อันเลย โอ้ยเขามีตัวสีม่วงอุ้ย
Make way for the Chainsaw Express.
เลื่อยเลื่อย โอ้ระเบิดระเบิด ปืนเริ่มไม่แรงแล้ว ปืนเริ่มไม่แรง เจอตัวม่วงไป เจอตัวสีม่วงไปแทบไม่ เลื่อยแม่ง
Hope you like sawdust.
เลื่อยไม่แรงเลย
<laughs>
ไปไปไปตายให้หมด เรามีกล่องพยาบาลอยู่2กล่องเราไม่ต้องห่วงครับว่าจะตาย เลือดครึ่งหลอดเราค่อยใช้นั่น เฮ้ยระเบิด นี่ไงไม่แต่ระเบิด ไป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 ตัวม่วงไม่โคตรอึดอะ
Come on, I thought zombies were supposed to be scary.
เราขอได้ปืน minigun อ่ะเราจะอัพให้เยอะๆเลยเพื่อมาฟาร์ม ทีนี้มันมีบอสแบบ co-op นะครับ ถ้าเจนไม่ผิดอะถ้าเป็นภาคที่เซโตอะเขายุติแล้วใช่ไหมเราจะไม่สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ละ เล่นได้คนเดียวอะ ทำไรเลือดครับเลือดเต็มหลอด หุ้ย ผ่านตัวพ่น
Chainsaw's hungry,
น้ำพ่น พิษเป่งเลย
and so am I.
พ่นเชื้อโรคอะ ตาย กี่ตัวเนี่ย ถ้าเราใกล้ชนะแล้ว ถ้ามันขึ้นแบบสัญลักษณ์ว่าแบบซอมบี้ตรงไหนคือเราใกล้ จะชนะแล้ว เฮ้ยเลื่อย แม่ง
This is gonna get messy.
จบยังเหลือ2ตัว อุ้ยกระสุนหมดโอ้ไม่ เรียบร้อยครับ ง่ายทีเดียว
Joe Blow, ready to roll.
ขออัปเกรดปืนก่อนครับ
<laughs>
อัพเลยครับ เวล4เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวก็ฟาร์มเงินต่อได้ เดี๋ยวผมขอเล่นอันนี้นะ hard นี่มันจะไหวเปล่าวะ SOS ตรงนี้หรอ Get some damage แต่ปืนเรา damage เท่าไหร่วะ ยิ่งยิงตัวม่วงไม่ ตายเลย
They said I was overkill. I said thank you.
ไม่ไหววะน่าจะเล่นไอ้ธรรมดา easy หรอ มาเว้ย hard ก็ hard วะ ท้าทายหน่อย นี้โหมดแบบ ประจำวันนะ ไม่ประจำวัน เอ้ามันก็มีตัวเขียวนี่หว่า
Hope your mama ain't seeing this mess.
แสดงว่าน่าซอมบี้น่าจะเยอะ แต่ถ้ามันมีกล่องพยาบาลหลายกล่องมันก็ไม่ต้องห่วงนะ ชิบหายละ จะขาดตอนนั้นก่อน เฮ้ยเลื่อย
Drop 'em down like timber. <laughs>
เฮ้ย ไม่เลื่อยไม่ตายด้วยแสดงว่าอึดจริง เฮ้ย กล่องพยาบาลหน่อย ไม่มีแต่เงิน เงินหมดเลยอ่ะ ชิบเป่งละ ปล่อยยิงมันตาย เฮ้ยเลื่อย แม่ง
Make way for the Chainsaw Express.
โอ้ไม่กัดทีเลือดหายไปท่อนหนึ่งเฮ้ยมันไม่มีเลือดให้เลยใครไปยิงชนะวะ โรงพยาบาลเยอะเกิน เฮ้ย จัดการตัวพวกนี้ก่อนนี้รำคาญว่ะ เฮ้ยแหลม โอ้ยกระสุนหมดอุ้ยอุ้ยระเบิดครึ่งหลอด เบรกแพ้ ไม่ไหวว่ะ โอ้โหแล้วแพ้คือไม่ได้เลย โอ้ช่างแม่งมาเอาตัวละครดีกว่า นี่ครับ ต้องลงไม่ได้ ไม่ยิงก็ลงไม่ได้ด้วย ถ้าเราช่วยตัวละคร
One swing, one scream.
ตัวนี้ได้ เรา
Beautiful.
จะได้ตัวนี้มา แต่เพลงแม่งดังชิบหายเลยไม่รู้ว่าเสียงพูดหรือเสียงเพลงอะไรดังกว่ากันนะ เดินช้าชิบเป่งวิ่งไม่ได้นี่ไง ขาพิการแน่เลยไม่ขาพิการหรอก ขาเป็นแผลเนี่ย
Chop 'em down like dinner.
ฟัน
<laughs>
อุ้ยตัวสวัสดหน่วยสวัสดมา เฮ้ยเสียงระเบิด โอเคตายหมด อย่าให้โดนตัวประกัน ไม่ใช่ตัวประกันหรอกผู้รอดชีวิต มันเดินช้าชิบเป่ง โอ้ไม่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 
Chainsaw's hungry, but so am I.
เฮ้ย ตาย เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้ไป แล้วติดกล่อง จะปล่อยไว้นั้นแหละ เฮ้ย อะไร วะ
Make way for the Chainsaw Express.
อ๋อไม่อยู่ตรงนั้น เฮ้ยมันไม่ตายวะ หน่วยสวัสดิ์ไม่คนเดือดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหยุด หยุด มันเริ่มเยอะละ เฮ้ย เลื่อย แม่ง
This is gonna get messy.
เดินไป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  เลื่อยเลื่อยเลื่อยอยู่ อุ้ยอย่าระเบิดนี่น่าจะตายเลยพี่เนี่ย จะถึงแล้วไปเพื่อน เพื่อนที่รอดชีวิต มันไม่เกิดข้างบนเลยวะ ไม่เกิดไม่เกิด
One swing, one scream. Beautiful.
เนี่ยเกิด กระสุนหมดอีกแล้ว เฮ้ยได้ตัวนี้มา ล็อกตัวละครใหม่
Saddle up.
ใช้ ฟันเฟือง16มาเราใช้ตัวนี้มั่ง
Welcome to the big leagues.
ไฟบอสแล้วนี่หว่า แม่งเอ้ยเสียดายของเลย อุตส่าห์แม่ งไปเล่นมาแพ้
Welcome to the big leagues. Welcome to the big leagues.
ควิดละ มา ในตัวนักเบสบอล ด่านนี้เลย เดี๋ยวหมดท็อปไลน์ผมค่อยเล่นแยกให้ดูนะขอให้ผมฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน ฟาร์มเงิน
Home run, baby.
แต่ที่ไม่ผิดอะผมเคยเล่นแบบเวอร์ชันแบบในเวโซที่เป็นเกมของมันเกมจริงนะที่ยังเขายังพัฒนาอยู่อะ ไม่มีโปรโคตรเยอะเลยมันไม่ใช่ว่าโปรหรอก มันเป็นแบบว่าถ้าใครอัพปืนสุดท้ายเต็มอะจะยิงบอสซอมบี้ทีเดียวตายอะไอหมวดที่คอแบบยิงแต่บอสอะ นั่นแหละมันเลยไม่ค่อยสนุกเลย ผมก็เคยลองโปรนะ โปรแบบแต่มันเป็นโปรที่แบบโหเงินเยอะและเล่น ออนไลน์ได้ด้วย
And you're out.
ก็เลยงงอยู่ ว่าทำไมมันเล่นได้ตอนแรกตอนเด็กที่ว่าแบบโปรได้แค่เกมไม่ออนไลน์เอ้ยผมเกมได้แค่ออฟไลน์ ไม่เอ้ย ซอมบี้ ตัวสวรรค์มาละ มันจะมีซอมบี้คาร์บอยเนี่ยนะผมเล่นอะไรว่าคอบอสอะ ไม่ยิงไม่เข้าเลย
And you're out.
ยิงบอสไม่เข้านะ ไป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  เออกล่องพยาบาลอุ้ย มาจากไหนเนี่ยนะ ตายหมด
Go back to the amateur league.
คือยิงมันแรงกว่าไอ้เลื่อย ถึงมันจะยิงแป๊บเดียวเถอะ ตั้งเครื่อง
Grand slam.
ยิงเวทบอล มันยังเนี่ย เริ่มเกิดน้อยแล้วนะ หุ้ยแม่งเกิดนอนหน้าเลย เฮ้ย
It ain't over till it's over.
ยิงมัน ยิงไม่โดนแต่บางทีอะ แต่ตัวที่ดีสุดนะผมว่าน่าจะเป็นถ้าแบบมันเกมหลักอะมันจะมีแค่4ตัวที่ผมให้ดูนะตอนต้นเกมอะมันจะมีล็อบบี้1ล็อบบี้2นะ ล็อบบี้2ก็เหมือนแบบตัวเกมเขาเหมือนเราจะให้มันมีตัวละครหลากหลาย
It ain't over till it's over.
ยิงมันยิงมัน ยิงตัวหมาเลยวะ หมาก็ยิงไม่โดน จบสักที เดี๋ยวเล่น เนี่ยมันจะมีแค่นี้แหละที่ผมบอกตัวละครในเกมหลักจะมีแค่นี้จะไม่มีล็อบบี้2ล็อบบี้3นะ ภาค2อะ บอสยังวะอยากสู้บอสให้ท่านผู้ชมดูไหม มาเล่นเลยแล้วกัน คลิปมันจบเร็ว โอเคเรา จะกล่องพยาบาล
Gotta play till the ninth inning.
อุ้ยเกือบโดน เกี่ยวหัวไปนิดเดียว เงินเงินโอเคเงินเก็บ ด่านเรื่อยๆปกติถ้าแบบเป็นเงินก็อยากให้มันเป็นแต่เงินนะ ตาย หน่วยสวัสดิ์มา
Go back to the amateur league.
เจอกล่องเบสบอลหน่อย เครื่องยิงลูกเบสบอล ยิงโดนมั้ยเนี่ย เนี่ยแต่ก่อนจุดบั๊กจะเป็นจุดตรงนี้นะท่านผู้ชม คือมันสามารถปีนขึ้นไปได้แล้วซอมบี้มาไม่ได้แล้วซอมบี้ไม่เกิดตรงนั้นแหละ จุดนั้นเวลาผมเล่นหมวด co-op สู้กับบอสอะผมให้เพื่อนแบกยิงเอายิงจนตาย ยิงจนกระสุนหมดอะ ถ้าเกมหลักมันจะมีกระสุนหมดนะ
It ain't over till it's over.
เกมนี้ มัน ไม่มีกระสุนครับกระสุนไม่จำกัด เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้มันลอยได้วะ
Here we go.
ยิงมัน โอ้ย โอ้จะตายจะตายโดนไอ้สีม่วงระเบิด เก็บเลือดครับ หน่วยสวัสดิ์ไม่ยิงตายยาก ต้องหาเปลี่ยนปืนใหม่แล้วนะ อุ้ยกระโดน เครื่อง เบสบอลยิงมัน
And you're out.
เบสบอลไปยิงได้ตัวธรรมดาตาย มาแล้วอุ้ยไอตัวตลกสีม่วงมาแล้ว โอ้ระเบิดไม่มีข้างหลังด้วยอ่ะ เขาเขียนว่าบี้ไม่ชอบมาเกิด มาข้างหลัง
Batter up.
หลอดเลยเวนระเบิดตัวสีม่วง กระสุน ยิงมัน โอเค
And you're out.
ยิง ตายหมดตายหมดหนีก่อน หน่วยสว่าน หน่วยสวัสด โอเคตายสองโอเคใกล้จบแล้ว กระสุน
Batter up.
เอ้ยคือยิงเวทบอล ยิงมาดิ เออจบเลย โอ้ปืนแล้วไม่ไหวแล้ว บอสยังวะ เฮ้ยบอสแล้ว ขอ ตัวนี้ดีกว่า
Saddle up.
ขอซื้อตัวนี้นะมาเล่น ตัวคาวบอยจะได้เล่นให้ดูเลยแล้วกันอุ้ยไม่มี skin ปืนด้วยเหรอเฮ้ย ภาคเก่ามันไม่มีนะไม่มีภาคนั้นไม่มีภาคที่ผมเล่นอ่ะมันไม่มี skin ปืนให้เล่นนะ ไม่มี skin ปืนให้แต่งดิก็ผิด โอ้ยที่ซื้อได้อัปเกรดแล้วกันไอ้เครื่องนี้จำเป็นนะถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ คือมันเป็นกับดักล่อซอมบี้ลืมกด equip เลยอย่างวะ
Howdy, partner.
เฮ้ยก็ละ ซื้อเล่นเลยครับเอ้ยไม่ใช่ หนานี้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นซอมบี้ด้านไงกำลังบอกเลยว่าเป็นซอมบี้
Let's ride.
นักมวย โอ้ยแล้วมันมานี่ทำไมเนี่ย มานี่ดีเครื่องเนี้ย เป็นพิจมตีเครื่องนี้วะ โอ้ยมันมอสมันไม่สนใจเลยว่ะ เพลงล่อบอสไม่ได้อะดิถ้ายังไม่ภาคเก่ามันล่อบอสได้นะ
Saddle up.
วางใหม่ก็ได้วะนั่นไงแม่งไม่สนใจเลย อ๋อมันพังแล้วกับดัก โอเคเรามีกล่องเลือดเยอะอยู่ สองที่อะ เราใจเย็นก่อนครับ โอเคมีคือ3กล่องถ้ามีสายกล่องขนาดนี้ มันกระโดดมา มันจะ free kick ครับ
Saddle up.
free kick บอสแม่งไม่สนใจนั่นเลยว่ะ โอ้ยซอมบี้คาวบอยมา เพราะว่าใครยิง ดูหลังละดูหลังละ กระสุนหมด โอ้ไม่นะ อ๋อตกใจนึกว่าเน็ต ping ซอมบี้มัน bug อยู่
I reckon this is gonna hurt a bit.
เออยิงยิงยิงไปยิงไป ยิงตัวตุ๊กตุนไป อุ้ยไอ้ซอมบี้ด้านหลัง แม่งหมุนรัวๆเลยดูดิ โอ้ยมัน เป่าหูแตก
I reckon this is gonna hurt a little.
เอาไฟ ตั้ง ตัวล่อแม่ง เออ ตั้งตัวล่อไอ้ตัวเนี้ยข้อดีคือแบบเราสามารถลดให้ซอมบี้มา ลุมเราได้นะ แค่วางเหยื่อล่อ กล่องพยาบาลไปไหนแล้ววะนี่ไง ไว้นี่เลย
Saddle up.
เอาเก็บกล่องพยาบาลก่อน ผมตีมันดิ เอาติดบั๊กเหรอ เฮ้ยติดบั๊กติดบั๊ก ติดบั๊ก ผมติดบั๊ก ผมติดซอมบี้กันเอง โอ้ชิบหายละ
That's right.
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง มาล่างส่งรับเฟส2ซอมบี้ระเบิดมันติดบั๊กเลยอยู่ดิ หน่วยสวัสดด้วย
Saddle up.
เออจะตาย เฮ้ยมันตายยากจังวะ โอ้ระเบิดระเบิด จุกครับจุกจุก จะตายแล้วไปเอากล่องพยาบาลก่อน
Bury me at
มา
my ranch. Saddle up.
ตาย นี่ก็ตาย โอ้ยยิงไม่โดนเรียบร้อย ล็อกปืนใหม่ครับ เอาจีเมนด้วยแล้วทำไมกดไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกดไม่ได้เกมบั๊ก โอ้ไม่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้จบเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันเกมแม่งบั๊กอย่างละนี่เป็น beta อยู่ดูดิมันกดไม่ได้ ไว้เจอคลิปหน้าครับก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า